สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภูผาชัย ชาแนล ชัยชัย ชาแนล มานีชวนชมนะครับ นะครับพอดี นะครับพอดีลูกหลานมารับคุณตา นะครับคุณตาที่หายไป ก็มาถึงบ้านลุง นะครับ
แม่เพิ่งไปถามคุณตานะคุณตาบอกอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงญาติจะถึงนะคะ
สวัสดีครับ
พี่ก็เลยเห็น
แกขี่รถมาผมเห็นแกแกมาจ่อถามผมว่าบ้านลุงอยู่ไหน
ต้องถอดกุญแจเพิ่นไว้เพิ่นว่าสิไปเขาวงต่อ
ก็เลย
ก็แล้วก็บ่บ่ได้เป็นหยัง
ถามว่าตาไปไหนบอกตาไม่คิดไปตาขี่ไปเรื่อยๆคำไหนตอนนั่นก็เลยให้ตังค์แกไปห้าร้อยให้แกไว้กินแต่ป้าแกป้าแกมาเห็น
ป่ะเดี๋ยวแกก็อยากเจอลุง
ไปไปหา
ไปครับ
ตาจ้ะเมื่อกี้ไปดูมาแล้วแกกำลังโทรหาใครก็ไม่รู้
มีลูกลูกสาวครับ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายด้วย
ไหมคะ
โอ้ขออนุญาตนะครับ
งามงาม
มาอย่างเร็วเลยนะคะมาอย่างเร็ว
สาสายยุดกุญแจไว้กลัวแกไปนะ
ไป
นั่นแหละก็เลยอันป้าเพิ่นโทรหานะก็เลยบอกว่าให้ให้อันเอาไว้เด้อเพราะว่าตามหาแกตั้งแต่เมื่อวานนี้
โอ้
แกไม่ได้บอกใครเลยเหรอพี่
ไม่ได้บอกเลยว่าไปไหน
อื้อหือ
โทรก็ไม่รับสายโทรเป็นร้อยสายสองร้อยสาย
โอ้พอดี ดีนะที่เราที่เราที่เรายังเห็นในเพจเนาะ
เขาก็อยากเจอแล้ว
ครับที่เราเห็นในเพจพอดีก็
ใช่ใช่ในเพจไหมพี่ ใช่ในเพจ
เพจของมุกดาหารนะครับ
ของมุกดาหาร
อ๋อคนละคน
ไม่ไม่ได้แจ้งเนาะ
อืมดีนะ
เพจมุกดาหารว่าคนหายสองวันแล้ว
ครับ
ดูดูรูปก็เหมือนเหมือนตาลาอยู่นะ
ครับเดี๋ยวเราไป
ผมวิ่งสะหอบเลย
วิ่งหอบเลยเหรอ
นะครับ
อันนี้ถึงดงหลวงก็ตรงไหนสวยแกก็ จอดรถชมวิว
นี่นี่เป็นลูกสาวของคุณตา นะครับก็มารับ คุณตาตามที่ป้าแจ้งไป
แต่แกไม่มีอาการเมานะ
นี่
ตาออกจากบ้านทำไม
นะครับ
แกงอนหรืออะไร
โอ้แกงอน
มันเป็นมันเป็นวัยของเขาเนาะ ใครมาเอ่ย
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้
ขึ้นเลยพี่เราขึ้นกระได
ขึ้นด้านนู้นเลยครับ
ใครมาหาตา
อ่านะครับ
ลูกใจด้วย
ลูกสาวมาแล้ว
ทางโน้นตาทางโน้น
ทางโน้นค่ะทางโน้น
นี่ครับลูกสาวมา เอ
เออ
อ
ตาร้องไห้
ร้องไห้ครับสิ
ความประทับใจ นะครับ
ไปกี่วันนะ
สองวัน
แกหายไปสองวัน
ออกจากบ้านไม่บอกใครเลย
ใจลูกหลานเนาะ
ก็เป็นภาพน่ารักน่ารักนะคะ
ตาสู้ๆนะตาสู้
จะไปที่ลาวจริงๆอ่ะบอกว่าจะไปที่บอกว่าจะไปขี่เรือข้ามฟาก
ไอ้กุญแจไว้อยาก
เปลี่ยนใจ
กุญแจนี้ลางเนี่ยไหน
ว่าถ้าขี่เรือข้ามฟาก
ๆแม่นครับ
ลุงเขาแม่
แมนบอกพี่แมนเนาะค่ะเนาะ
ใช่ไหมครับ
ขี่เรือข้ามฟากว่าซั่นมาที่นี่ขี่ข้ามฟากไปยัง
ตาสู้ๆเด้อ ไม่เป็นมาตา
แม่น
ครับ
แล้วเพิ่นก็โชคดีมาทำอยู่นี่พอดี
นะครับ ก็มาเจอคุณตาแล้วนะครับเนาะ
มาเสี่ยงเมียง
โอ้ย โอ้ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ให้แกหน่อย
ก่อนลูกก่อนอะไร
ครับ เดี๋ยวเอามอไซค์ขึ้นรถเลยนะครับเนาะ
อ่ะแล้วกุญแจรถล่ะกุญแจรถ
ครับโอ้ โอ้โหนะครับ นี่ก็ขับรถมานะครับ เออ ก็ลุงลุงป้าก็มานะครับลุงป้ามาให้กำลังใจเนาะ นะครับ ทุกๆคนนะครับก็มาให้กำลังใจคุณตา แล้วก็ ลูกหลานก็มารับนะครับเนาะ
เอามอเตอร์ไซค์ไปขึ้นรถ
โน่นะครับ
ของคุณตาอยู่ในห้างน้องเจ้าลูกนี่ไงถุงนึงเนี่ย
มีของอยู่ในห้องนะคะ มีดีกว่า
นุ ไม่ได้เข้าไปหาคลิปแรกคลิปแรก
นี่มาที่ให้
อ่าคลิปแรก จากแม่มือละสามสิบคลิปเล่นบ่
ดีแล้วมา
ถึงมาเนาะ
ช่วงนี้ก็มีปัญหา โอ้ยเศร้าเศร้า
นะครับ
รถเลิกแล้วเลิก
ไง เอฟ ซี
ของข้างนี้ของข้างนี้เออน่ารักน่ารัก
ครับ
แกขี่รถมาหาผมแกถามว่าบ้านลุงพลอยู่ไหน
อยากมาจากบ้าน
ไปลุงพลมากลับไป
นะครับ
เจอลุงพลดีใจเลย
กระโดดเลยน้องมนกระโดดเลยเมื่อกี้กระโดดใจนะคะกระโดดกอดเลย
ไปมาบ้านเหมือนลูก
ไปไปไป
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปหาย
ถ่ายรูปไว้ให้ตา
เจอแล้วถ่ายรูปซะเลย
เป็นภาพประทับใจมาก
เข้าไปเข้าไปมา
คุณตาเจอลุงพลกอดนะครับ
ถ่ายให้ไม่เด้อ
เจอแล้วนะครับ
ใส่กรอบไว้เลย
ใส่กรอบไว้เลย
แกขี่รถสี่สิบอ่ะ
ครับ
แค่สี่สิบมาเรื่อย
มาเรื่อย
ค่อยๆขับมาเรื่อย
ๆเดี๋ยวมาถึงมือ
ๆจะพาขึ้นรถนะครับ
ก็ นะ ความประทับใจ นะครับที่แกขับรถมาหาลุงพลถึงกกอก นะครับระยะทางที่ขับมาก็ไกลพอสมควรแล้วคุณตาก็ก็ขับมาเอง นะครับเนาะในสุดก็ได้เจอลุงพลแล้วนะครับเนาะได้เจอลุงพล ก็ ขับมาไกลมากนะครับเนาะแกก็ไปเรื่อย
ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ
นะคะตอนที่ ลูกสาวกับคุณตากอดกันเนาะน้ำตาจะไหล
ๆโอ้ยนะครับภาพประทับใจ คุณตากับลูกสาวนะครับ
เป็นจังหวะที่ป้าขึ้นไลฟ์พอดีแล้วแกลูกสาวก็โทรมา
โอ้คุณตา
ไม่ขี่เรือข้าม
ไว้แปดสิบขี่มา
คิดว่าข้ามฟากไปลูกไปหาไม่เจอ
อายุตาจริงๆเท่าไหร่
ตักโลโลกันคือ
กษัตริย์เปิดแฟลชยังครับ
อ๋อ
ลืมเปิดแฟลชเลยไทย
โอ้ยเนาะ
มันเปิดมาไหนได้มันเลยกดได้ หยุดว่าได้บ้างสต็อปว่าได้นะ มีลำหมดเสีย มันไทยก็ต้องช็อตเดียว
ความ เป็นความภาคอบอุ่นนะครับ คุณตาที่ขับรถมาไกลมากนะครับก็ก็มาเรื่อยๆก็จะไปเรื่อยๆสุดท้ายก็ได้มาถึงกกอกนะครับก็ได้เจอกับลุงด้วย นะครับลุงก็ป้าและลุงแล้วก็ยูทูบเบอร์ก็ช่วยกันดูแลติดต่อลูกหลานนะครับให้มารับ ก็คือก็ได้มาถึงแล้วก็ได้มารับ คุณลุงเอ่อรับคุณตาเรียบร้อยนะครับเนาะ นะครับ ประทับใจจริงๆ
ทะเลาะกับยาย เปิดเผยตาว่าทะเลาะกับยายมานะ
ตาไม่คิดถึงยายหรอ
ทะเลาะกับยายมา ผมรับเปิดเผย
ข้างข้างหน้าดันข้างหลังถอยสิครับ
ถ้าเป็นนักข่าวก็จะมีอีกคนหนึ่ง
เออ
คอยอย่างนี้
เอาอย่างนี้เลยใช่ไหม
สายใช่ไหม
เออ
พ่อพากันคนขึ้นหายขึ้นหอดใช่ไหมเนาะ
โอ้โห
ดังแน่ตาดังแน่
อ่าดังแน่
ดังในข้ามคืน
เมื่อกี้นี่แกมาจอดตรง
ได้ก็มาถึงแล้วนะครับเนาะ ก็ ถึงความสมบูรณ์ นะครับอืม นะครับ เรียบร้อย นะครับเนาะก็ ในสุดก็สำเร็จแล้วนะครับก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ